หลายคนน่าจะเห็นคลิปที่กองทัพเขมรได้ระดมยิง BM-21 เข้ามาที่ไทยแล้วใช่ไหมครับ ซึ่งฝั่งนู้นเคลมว่าไม่ได้ตั้งใจยิงใส่ผู้บริสุทธิ์หรือว่าชาวบ้านเลย และถ้าโดนนะครับก็คือแค่ลูกหลงเท่านั้น ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูว่าไออาวุธ BM-21 เนี่ยการกระจายที่ลูกหลงสามารถไปโดนได้หรือว่า dispersion ของจรวดตัวนี้มันกว้างแค่ไหนกันแน่ โดยผมจะอิงจากตามตารางข้อมูลอาวุธตัวนี้เลยนะครับ ซึ่งในตารางเนี่ยมันก็ระบุว่าเนื่องจากว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่จรวดนำวิถีระยะกระจายของจรวดนั้นจะค่อนข้างมาก และมันขึ้นอยู่กับว่ายิงมาจากไกลแค่ไหน ซึ่งถ้าใกล้ๆเลยนะครับก็คือที่ต่ำกว่า 15 กิโลเมตรเนี่ย dispersion ก็อาจจะอยู่ที่ประมาณหลักร้อยเมตร แต่ถ้าไกล 20-30 กิโลเมตรเนี่ย dispersion ของจรวดก็อาจจะกว้างกว่านั้นถึงหลักกิโลเมตรได้เลย ซึ่งเดี๋ยวผมให้ดูบนแผนที่คร่าวๆเลยนะครับว่าสมมุติละกันว่าระยะยิงประมาณ 20 กิโลเมตร dispersion ก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ 1 โลครึ่งได้ และบนแผนที่นั้นความกว้างก็คือจะประมาณนี้เลย คือไม่ว่ายิงลงตรงไหนก็มีสิทธิ์โดนพลเรือนแน่นอน และอย่าลืมนะครับว่ายิ่งยิงไกลขึ้นเท่าไหร่การกระจายตัวก็อาจจะมากขึ้นเท่านั้น ดังนั้นไม่สามารถอ้างได้เลยว่าไม่ได้ตั้งใจยิงเป้าไปที่ประชาชน ยังไงก็ตามนะครับล่าสุดกองทัพไทยก็ได้ไล่ทำลายที่เก็บ BM-21 ไปหลายจุดแล้ว แต่ก็น่าจะยังไม่หมดนะครับ เพราะตามที่ผมเคยเล่าในคลิปเปรียบเทียบ 2 กองทัพนี้เขมรมี BM-21 อยู่ที่ประมาณ 400 กว่าคันได้ เทียบกับอาวุธอื่นๆที่เขามีน้อยกว่ามาก ยังไงก็ตาม ผมก็ขอเอาใจช่วยเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทหารทุกนายด้วยนะครับ